ค่ะวันนี้ค่ะพี่ก้องเป็นไงบ้างคะบวงสรวง
ค่ะวันนี้ก็ขอใครที่มาร่วมก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกันนะคะรวยๆด้วยกันนะคะทีมนักข่าวแล้วก็ฝากเนี่ยนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์นะคะละครเรื่องนับสิบจะจูบนะคะซีรีส์นะคะซึ่งร่วมกัน3บริษัทของพี่ก้องกับพี่คิงแล้วก็น้องบอสนะคะก็ร่วมกัน3บริษัทก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
วันนี้ก็ดีค่ะอากาศปลอดโปร่งนะคะดูแล้วก็คงจะต้องแจ่มใสแน่นอน
ค่ะ ทำไมถึงมาเป็นเรื่องนี้คะที่เลือกมาแบบสำหรับเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางพี่ก้องพี่คิง
ให้พี่คิงก่อนเลยค่ะ
ครับ คือจริงๆมันเป็นเรื่องซึ่งแบบว่าน่ารักดีครับ แล้วก็ story มันก็จะเป็นแบบว่า behind the scene เบื้องหลังคนทำหนังวายอีกทีหนึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าแนวนิสิตนักศึกษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของคนทำงานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันก็จะได้ถ่ายทอดได้หลายมุมมองเนาะมุมมองคนเบื้องหลังด้วยคนเบื้องหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รับรองว่ามีฟินมีจิ้นมีทุกครบทุกรสครับ
ค่ะแล้วก็ลองถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้
โอเคครับอ๋อก็อย่างที่พี่คิงบอกแหละครับก็คือต้องถือไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเนาะก็อย่างที่บอกพี่คิงบอกแหละครับว่ามันจะมีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับมันจะโตขึ้นนะฮะแบบว่ามีเรื่องพล็อตมันจะเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับวงการวายซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบมีความแบบคู่วายเป็นยังไงแฟนคลับเป็นยังไงหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็อยากจะบอกกล่าวอะไรอย่างงี้มากกว่าอยากจะบอกกล่าวผ่านซีรีส์เรื่องนี้ว่าให้คนดูแบบว่าเออรู้ว่าวงการนี้มันเป็นยังไงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะแบบว่ามีเรื่องราวสนุกๆมีเรื่องราวจิ้นๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยครบรสประมาณหนึ่งมี drama ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะได้ไปครบรสเลยแล้วก็มีพล็อตที่น่าสนใจเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะบอกกล่าวตรงนี้ให้กับคนดูอะไรเงี้ยครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นซีรีส์วายหยิบยกแบบการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบยากแล้วมันจะแบบเข้าถึงผู้ชมได้แบบมากเท่ากับการที่แบบเป็นวัยนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ อืมจริงๆแล้วจริงๆมองว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆแง่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากถึงแม้ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความแบบความสนุกแบบหวานๆหรือคู่พระนายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคงมีแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าอยากที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองประมาณหนึ่งว่าแบบว่าจากเรื่องที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเครอบนี้เราอยากมีอะไรใหม่ๆให้กับซีรีส์วายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ก้าวจากตรงนั้นมาแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนได้ดูก็จะ get อะไรมากขึ้นจริงๆก็อาจจะอ๋อมันเป็นอย่างงี้เหรอหรืออ๋อเออมันไม่เคยรู้มานะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าได้ทำความเข้าใจมันก็จะ get กับมันประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยวงการนี้มันเป็นอะไรยังไงซึ่งมันก็จะมีความสนุกในแบบที่มันควรจะเป็นอยู่เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
นักแสดงทำไมถึงลงตัวที่น้องสองคนนะน้องก้าวน้อง
พี่กอง
ค่ะ ก็จริงๆก็มีการ casting มาเยอะนะคะโดยที่น้องบอสผู้กำกับนะฮะแล้วก็น้องบอสแล้วก็ผู้กำกับเองแล้วก็พี่คิงนะก็เลือกกันมาหลายท่านนะฮะก็มีการ casting เยอะนะพี่คิงเนาะก็ดูในแง่ของ นักการแสดงกันที่เล่นแล้วเคมีเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาตกลงที่คู่นี้ก็คือน้องก้าวกับน้องอัพ นะคะอันนี้พี่คิงพูดถึงการแสดงว่าทำไมถึงเลือกสองคนว่า acting ยังไงบ้างคะพี่
เอาง่ายๆก็คือเคมีดีมากครับ
อันนี้ผู้จัดยืนยันด้วยเลย
ค่ะ น่ารักมากเพราะว่า เลือกมาเยอะนะคะแล้วพอได้ดูจากการตัดต่อเทป pilot แล้วก็ เลือกบอกว่ามันละมุนนะคะ มันละมุนแล้วก็มันก็ดีมากอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องลองชมกันดูนะคะว่ามันเป็นยังไง
มัน feel good ด้วยครับดูแล้ว
ครับความรู้สึก พระเอกกับนายเอกนะคะ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็เก้านพเก้านะครับรับบทเป็นนับสิบครับ
ครับผม uppoompat นะครับรับบทเป็นจีนครับ
เป็นไงบ้างคะแบบมาเจอกันครั้งแรกเลย
ดีครับดีครับอัพก็เป็นคนที่เก่งนะฮะก็ หวังว่าเราจะได้อะไรหลายอย่างจากเรื่องนี้ด้วยไม่มากก็น้อยครับ
เห็นว่าได้ไปเวิร์กช็อปร่วมกันมาแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับผมได้เรียนรู้ตัวเองอีกเยอะมากๆได้เรียนรู้กันและกันอีกเยอะมากๆครับแล้วบอกเลยว่าทุกคนเก่งทุกคนจริงๆครับ
สนุก ครับ
น้องๆคนอื่นนะคะเป็นไงบ้างคะ ใคร
โอ้โอ้นิ้วนิ้ว
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ครับ
สวัสดีครับเคนพรัญยูครับรับบทตั้มครับ
สวัสดีค่ะซอโซ่ค่ะรับบททิฟฟี่ค่ะ
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเค พุ่มกับแล้ว
พุ่มกับ
รับบทพุ่มกับ
ครับ
ถือให้ถือให้ถือให้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทางนี้ก่อน
โอ้เชิญป้าเลย
ฟองก่อน
อ๋อพี่ก่อนก็ได้ค่ะชื่อฟองเอาต่อได้ค่ะฟอง
ช่วย
นี่นะคะเป็นรับบทเป็นพี่บัวค่ะเป็นบก รู้สึกดีจังเลยค่ะอยู่ร่วมกันดี
ครับผมพี่บูธ เรียงเลยครับผมเรียงนี้ให้
บรูซนะครับรับบทเป็นเอ๋ยครับ
ครับผม
ไม่ไปไม่ครบ
อ๋อบรูซนะครับรับบทเป็นเอ๋ยครับ
ครับผมแชปครับรับบทเป็นสายหมอกครับผม โอ้โห ถือให้เดี๋ยวช่วยถือ
เคนจิครับรับบทเป็นหิงครับผมยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบทเยี่ยมมาก
ฝากละครเลยก็ได้ค่ะว่าทำไมแบบถึงต้องรอดูเรื่องนี้นับสิบจะจูบ
ทำไมถึงต้องรอดูเรื่องนี้ล่ะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็น เรื่องที่พวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆครับผมแล้วก็ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ครบรสเนาะหลากหลายอารมณ์มากมีทั้งดราม่ามีทั้ง comedy อะไรก็เป็น เราก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีใครอยากจะฝากอะไรอีกไหม
เอาฝากได้ไหม
อ่ะ ก็อย่างที่ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดบอกไปนะครับว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฉีกเนาะแบบมันเป็นเรื่องของการทำงานแล้วเป็นเรื่องของเบื้องหลังของซีรีส์วายแล้วก็ <coughs> อย่างตัวผมเองพอได้อ่านบทได้ดู รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเพราะว่ามุมมองของเขาด้วยมุมมองของเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็อยากจะฝากไว้จริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะฮะกับเรื่องนี้นะครับนับสิบจะจูบครับ
โอเคค่ะ ครับ โอเคค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก